บัดนี้ ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายชลวิทย์ เจียรจิตต์ ดำรงตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูล รับสนองพระบรมราชโองการ ด้วยความจงรักภักดี และจะปฏิบัติหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยหลักธรรมาภิบาล ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ให้เจริญก้าวหน้า เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และประชาชนสืบต่อไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาศิลปศาสตร์รับใช้สยามสร้างเกียรติเรื่องชื่อลือนาม คุณงามความดีที่นครินทร์ เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาศิลปศาสตร์รับใช้สยาม สร้างเกียรติเรื่องชื่อลือนาม คุณงามความดีที่นครินทร์ เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาศิลปศาสตร์รับใช้สยาม สร้างเกียรติเรื่องชื่อลือนาม คุณงามความดีที่นครินทร์ ที่นครินทร์